อัปเดตหน้าฟีดของ YouTube นะ สวัสดีครับ พบกับผมมีน บีที
Okay.
Channel นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับ พบกับรายการว่างว่างว่าง อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ อี พี นี้ผมก็มาอัปเดตหน้าฟีดของ YouTube นั่นเองครับ ทั้ง พี ซี และก็สมาร์ทโฟนนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการบันทึกหน้าจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube นะฮะ นี่ก็จะมีการอัปเดตทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้ง Shorts ทั้งอะไรนะครับ ดูได้แบบสบายๆ เมื่อก่อนแบบอยู่แบบรวมๆกันเลยนะฮะ ตอนนี้แบบหน้าจอสวยมาก แบบหน้าฟีดนั่นเองนะฮะ ก็จะมีทั้งหน้าแรก วิดีโอ Shorts แล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็ playlist นะครับ แล้วก็ชุมชนนะครับ ชุมชนก็คือการโพสต์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ช่องนะครับที่เราติดตาม แล้วก็เกี่ยวกับนะครับ อันนี้คร่าวๆนะฮะ โอเค ส่วนของหน้าแรกก็จะมีชื่ออ่าชื่อช่องนั่นเอง แล้วก็ผู้ติดตามจำนวนวิดีโอนะฮะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ การจัดการอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็คลิปที่เวลา search แล้วก็จะขึ้นหน้าแรกเลยนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการปักหมุดเอาไว้นะฮะ สามารถไปชมกันได้นะครับ เป็นคลิปล่าสุดเมื่อหกวันที่แล้วนะฮะ นี่ก็จะมี Shorts ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะของขึ้นของ พี ซี ด้วยนะครับ พี ซี กับสมาร์ทโฟนก็เหมือนกันเลยนะฮะ แต่ก็มีของวิดีโออัปโหลดนะครับ นี่แหละรายการยอดนิยมนะครับ สามารถแวะไปดูกันได้นะครับ นี่ แต่ก็ playlist นะครับ แต่ก็แนะนำท่องเที่ยวนั่นเองนะฮะ แต่ก็ส่วนของวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นการอัปโหลดล่าสุดนะฮะ นี่นะครับ สามารถเข้าไปกันได้นะฮะ นี่นะครับ แต่ก็ส่วนของ Shorts นะฮะ ก็จะมีมากมายเลยครับที่ผมได้อัปโหลดเอาไว้นะฮะในช่อง ก็จะมียอดนิยมนะครับ ก็ สี่สี่หมื่นวิวนั่นเอง สี่หมื่นวิว อันนี้อวดนิดนึง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็ส่วนของไลฟ์สดนี้ผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะครับ ถ้าว่างๆจะมานะฮะ นี่กดไลค์ไว้กดไลค์ไว้เย็ดอ่านะครับ เย็ดโดเอาเรื่อง <laughs> นะครับ แล้วก็ส่วนของ playlist นะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ นี่ แต่มีอีกหลายวิดีโอนะครับที่ผมได้จัดไว้นะฮะ เดี๋ยวก็ลองไปชมกันได้นะฮะ แต่ยังมีวิดีโอแบบ ยังไม่ได้เอาเข้ามาก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปปรับแต่งหลังบ้านนะฮะ ส่วนของโพสต์นะครับ โพสต์นี่ก็คือก็จะมีโพสต์ล่าสุดนะครับ แล้วก็โพสต์เมื่อกี้ แอป Camera ตัดไปนะฮะ ผมก็ได้ทำการบันทึกใหม่แล้วนะฮะ นี่ต่อจาก ชุมชนนะฮะ <laughs> นี่เมื่อกี้ผมได้ค้างไว้นะฮะ อ่านะครับ ผมได้ผมได้โพสต์ไว้เมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ถ้าครบ สองพัน ซับ ผมจะทำคลิปฉลองทาแป้งหน้าขาวให้ทุกคนทุกท่านได้ดูกันนะฮะ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะ สองพัน ซับแล้ว ใครยังไม่กด Subscribe ก็ไปกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ โอเคครับ ส่วนของต่อไปเลยนะฮะ ช่องนะครับ ก็ส่วนของที่ผมติดตามไว้นะฮะ ก็จะขึ้นไว้นะครับ นี่ แล้วก็เกี่ยวกับก็จะเป็นเกี่ยวกับทำอะไรในช่องประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือการอัปเดตคร่าวๆนะครับ นี่ของ YouTube นั่นเองนะฮะ หน้าจออะไรหน้าฟีดก็สวยขึ้นเลยนะฮะ อ๋อมันสามารถปรับแต่งได้นะครับ โทนดำโทนขาวนะฮะ ผมก็ไม่ได้บันทึกไว้นะฮะ สามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะฮะ นี่เป็นทีมนั่นเองนะฮะ เป็นทีมเขาเรียกว่าทีม ทีมทีมนี่ผมไม่รู้ตั้งตรงไหนแล้ว โอเค ใครรู้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ <laughs> นะครับ มันเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ผมเลยชอบแบบสีขาว ขาวจั๊วะ คนละขาวกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปก็ประมาณนี้เลยนะฮะ วันนี้ผมก็ได้มาอัปเดต แอปพลิเคชัน YouTube นั่นเองครับ หน้าฟีดก็ได้จัดเรียงหมวดหมู่แล้วนะฮะ วิดีโอหน้าแรก หน้าแรกแล้วก็วิดีโอ short และก็ไลฟ์สด playlist นะครับ แล้วก็ชุมชน นะครับ โอเค ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบบมาว่างๆนั่นเองก็มาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้ง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรเที่ยวที่ไหนกินอะไรนะครับ กดไลค์นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ